ไล่เบิ่งจริงๆ จังๆ แล้วก็คือผสมช่วงหลังสงกรานต์เนาะครับเนาะ ก็สิประมาณ 6-7 เดือนเลยครับ ท้อง ก็อีกบ่กี่เดือนตั๊วสิคลอด
คันแม่นควายแม่เก่าเนี่ย ท้องมันยาว มันสิใหญ่กว่านี้ อันนี้ท้องมันยังเก่งอยู่ มันเป็นควายแม่ใหม่
ครับ ราคากะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเบิ่งควายครับ มาเปิดราคาควายเด้อครับเด้อพี่น้อง ควายสองตัวครับ เป็นควายของคุณแม่ไข่เด้อครับพี่น้อง คุณแม่ไข่อยู่บ้านปวก ตำบลโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง เพิ่นมีควาย ควายแม่สาวแม่ท้องครับ สองตัว สิให้พี่ให้น้องไปดูแลต่อครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวครับ ผู้เฒ่าอยู่เฮือนอยู่บ้านผู้เดียว ก็ถือว่าลำบากในการดูแลครับ เพิ่นก็เลยสิปล่อยออก ปล่อยออกทั้งสองเด้อพี่น้องเด้อ แพ็คคู่ครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้ตัวใดตัวหนึ่งก็สิยากเพิ่นคือเก่า เพิ่นก็เลยสิปล่อยออกทั้งสอง เป็นควายแม่สาวท้องแรกเด้อครับเด้อพี่น้อง ท้องทั้งสองครับ ท้องทั้งสองตัว ตัวแรกนี่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 130 ครับ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ 130 บวกเด้อพี่น้อง สิสูงกว่าตัวแรกอยู่จักหน่อย 130 บวก ท้องแล้วทั้งสองตัว เพิ่นนั่นในท้องเพิ่นผสมพ่อใดไว้นะฮะแม่
ผสมมันพ่อกับพ่อ เพราะว่าเป็นควายคอก
ครับ
ผสมเพราะว่าเพิ่นมีคนโตควายงามคือกัน มันก็เลยสม
ครับ สมโตเนาะ ครับผม สมโตเด้อพี่น้องเด้อ ประกันท้องให้แน่นอนเนาะครับคุณแม่เนาะ
แน่นอน
ครับ มีท้องแน่นอนว่าซั่น คุณแม่เพิ่นว่าประกันท้องให้สองตัว ฮู้ๆ เชื่องๆ กินหญ้าดีว่าซั่น คุณแม่เพิ่นว่า นี่แหละครับ คุณแม่ไข่เพิ่นอยู่บ้านอยู่เฮือนผู้เดียว ลูกเต้าเพิ่นก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน แต่กี้ช่วงหน้าฝนช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ ลูกเต้าเพิ่นก็อยู่นำ ก็มีคนดูแลซอย ก็ง่ายจักหน่อย ช่วงนี้ลูกเต้าเพิ่นก็เข้านาปลาแล้ว ลูกเต้าก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็เลยยากผู้เฒ่าครับ ผู้เดียว ดูแลบ่อยากไหว ก็เลยสิปล่อยออกแพ็คคู่ครับพี่น้อง อ่ะ ฮ้องไว้เท่าใดก่อนครับ
11
11 แสนเอ็ดเนาะ
จ้า
110,000 บาท
ต่อรองกันได้
ราคานี่ก็ยังต่อรองกันได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ราคาพอฟังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ควายช่วงนี้ เพราะว่า ราคาควายก็ถือว่าอยากยับๆ ขึ้นไปเนี่ยครับ กระแสกำลังมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เลี้ยงควายตอนนี้ครับ 110,000 บาท สองตัว แล้วก็ได้รุ่นกินน่องเร็วๆ นี่ครับ อีกบ่ดนบ่กี่เดือน ซื้อสองได้สี่เด้อพี่น้องเด้อ งัวท้อง 110,000 ควายท้องครับ สองตัวครับพี่น้อง
นมมันสิเริ่มไข่
สมหลังสงกรานต์ สงกรานต์ก็เดือน 4 เดือนเมษา
หลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์มันก็สิเป็นเดือน 6
ตีเอาเดือนพฤษภา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ห่วย มัน 6 เดือน 7 เดือนพู้นแหล้ว ถ้าว่าหลังสงกรานต์
ความสูงนี่สิบ่อยู่ 130 สิเป็น 130 กว่า
130 บวกครับ คิดว่า 135 น่าจะได้ ควายตัวนี้ครับ
เพราะว่าควายบักนิด 130 มันก็ราวๆ เดียวกันนี่ ควายบักนิดบ้านหนองทม เบิ่ง เขาบ่ขาย
ตัวนี้สิ 135 เด้อครับ คิดว่าความสูง
เออ สิอยู่ว่าง
ครับ ท้อง 6 เดือน 7 เดือนเนาะ
ควายแม่สาวมันสิท้องบ่ ท้องมันบ่ทันได้ย่านคือกันล่ะกับคนเฮา
แม่นครับ
มันสิท้องเก่งอยู่
ท้อง
6 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 7 เดือนนี่แหละ 7 เดือน ครับ เฮานี่แหละ
ท้อง 6 เดือน 7 เดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
7 เดือนที่สิเบิดเดี๋ยวนี้ล่ะ
ครับ
มาไล่เบิ่งแล้วมัน 7 เดือนแล้ว
ไล่ คุณแม่ไข่เพิ่นไล่เบิ่งจริงๆ จังๆ แล้วก็คือผสมช่วงหลังสงกรานต์เนาะครับเนาะ ก็สิประมาณ 6-7 เดือนเลยครับ ท้อง ราคาก็ 101,000 เนาะ ราคาฮ้อง
จ้ะ
ก็ต่อรองเอาอีกได้อีกอยู่พี่น้อง เอาเบอร์โทรคุณแม่ไข่เด้อครับเด้อ 062 175 7278 ครับ 062 175 7278 เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์คุณแม่ไข่ครับ อยู่บ้านปวก ตำบลโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง แพ็คคู่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าขายตัวใดตัวหนึ่งไปก็ยังสิยากคือเก่า อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับคุณแม่ครับ ครับผม ที่มีควายครับ มาปันพี่ปันน้องไปเลี้ยง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ